ตามสัญญานะครับ จะแจกรถนะครับในช่วงปีใหม่เพื่อตอบแทน ลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ ผมจะมาบอกรายละเอียดนะครับว่าหากท่านใดสนใจ อยากจะได้โนวาคันนี้นะครับคันสีฟ้าคันนี้นะครับมีกฎกติกายังไงบ้าง
Go away.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับตามสัญญานะครับที่บอกว่า จะแจกรถนะครับในช่วงปีใหม่นะครับนั่นก็คือโนวาคันนี้นะครับก็จะเป็นรถที่ ช่างวิรัตนะครับเอามาเป็นสปอนเซอร์นะครับให้กับฟ้าใสไรเดอร์เพื่อตอบแทน ลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ ผมจะมาบอกรายละเอียดนะครับว่าหากท่านใดสนใจ อยากจะได้โนวาคันนี้นะครับคันสีฟ้าคันนี้นะครับมีกฎกติกายังไงบ้างนะครับก็คือ หนึ่ง กดติดตามฟ้าใสไรเดอร์นะครับทั้ง YouTube นะครับ หรือเพจฟ้าใสไรเดอร์ใน Facebook นะครับอ่ะ สามารถร่วมสนุกได้ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ อยากจะได้มอเตอร์ไซคันนี้คลิปนี้เท่านั้น หลังจากที่กดติดตามแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์แล้ว ให้ใส่ชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับ มาที่คอมเมนต์ด้วยนะครับใส่ชื่อกับเบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์นะครับ วันที่ผมปล่อยคลิปนี้แล้วกันนะครับก็เริ่มได้เลยสิ้นสุดนะครับปิดรับ ปิดรับรายชื่อนะครับ ในวันที่เอาเป็นวันที่สามแล้วกันผมกลับมาจาก ต่างจังหวัดวันที่สาม วันที่สามถือว่าปิดรับถ้าใคร ส่งรายชื่อ พร้อมกับเบอร์โทรมาหลังวันที่สามก็คือไม่รับแล้วนะครับนะ ใครที่จะเป็นผู้โชคดี ได้รับโนวาคันนี้แบบฟรีๆคำว่าแบบฟรีๆคือ เอาไปเลยแบบไม่ต้องเสียตังค์เลยเพียงแต่ว่าในส่วนของตัวค่าขนส่งนะครับค่าโอนอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าต้องเป็นคนออกเองผู้ที่โชคดีต้องเป็นคนออกเองนะครับอันนี้ก็คือกฎกติกาง่ายๆนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือหนึ่งกดติดตามฟ้าใสไรเดอร์ทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจนะครับสองพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับชื่อแล้วก็เบอร์ติดต่อมาในคอมเมนต์ นะครับแค่นั้นเองนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ มีผลเริ่มตั้งแต่วันที่ผมปล่อยคลิปนะครับแล้วก็สิ้นสุดในวันที่สามโดยผมจะจับรางวัลนะครับผู้โชคดีในวันที่ห้า นะครับในวันที่ห้ามกราคมหกห้านะครับ ในวันที่ห้ามกราคมหกห้ามาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับรถโนวาคันนี้ ส่วน มีอีกสองคันที่จะแจกก็คือครบแสนซับเมื่อไหร่นะครับ ก็จะแจกมอเตอร์ไซค์อีกของผมเองเนี่ยจะแจกอยู่แล้วหนึ่งคันนะครับของช่างวิรัต แจกเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนให้อีกหนึ่งคันเท่ากับว่าแจกทั้งหมดอีกสองคันรวมคันนี้เป็นทั้งหมดสามคันด้วยกันนะครับก็ ยังไงก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมาดูว่ามาลุ้นกันว่าใครจะโชคดีได้รับโนวาคันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้แจกรถไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คันนี้แจกเนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับสนับสนุนโดยช่างวิรัตนะครับใครที่สนใจอยากจะได้รถปีหน้าเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ